สวัสดีครับ พวกเราทีมงาน ทู จี เอ็ม บี นะครับ มาพบกันในช่วง Engineering Talk นะครับ ซึ่งวันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดกันเนี่ยก็คือการชาร์จน้ำยาแอร์รถ เราสามารถดูแค่เกจอย่างเดียวได้หรอนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยที่มาที่ไปเลยนะคือว่า ทางผมเนี่ยได้เห็นคลิปใน YouTube หลายๆคลิปนะครับ สอนการชาร์จน้ำยาแอร์ โดยที่คลิปเหล่านั้นเนี่ยจะแนะนำการชาร์จน้ำยาให้ดูที่เกจวัดค่า ให้ดูที่ด้าน High Pressure เนี่ยหรือด้านความดันสูงนะครับ สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ แล้วก็ด้าน Low เนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ พี เอส ไอ วิธีที่ในคลิปต่างๆแนะนำเนี่ยสามารถทำได้จริงๆเหรอ แล้วก็แค่ดูเกจอย่างเดียวเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่านะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนให้ทุกคนได้รู้จักเลยว่าการชาร์จน้ำยาที่พอดีเนี่ยมันคืออะไร อยู่ตรงไหนที่มันเรียกว่าพอดี แล้วรถแต่ละคันเนี่ยมันใช้อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ดูเกจอย่างเดียวทำได้จริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ข้อแนะนำในการชาร์จน้ำยาว่าจริงๆแล้วมันควรจะต้องทำแบบไหน การชาร์จน้ำยาแอร์ที่พอดีนะครับ คืออะไรนะครับ เรามาเริ่มต้นกันอย่างนี้ก่อนนะครับ ในการชาร์จน้ำยาแอร์เนี่ย โดยปกติเนี่ย ทางฝั่งผู้ผลิตหรือว่าผู้ที่เขาออกแบบนี้นะครับ เขาจะมีวิธีการคิดตำแหน่งที่ชาร์จน้ำยาแอร์ โดยใช้กราฟกราฟหนึ่งในการดูนะครับ กราฟนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะมีค่าตัวหนึ่งนะครับ เขาจะเรียกว่า subcool นะครับ subcool เนี่ยคือค่าอะไรผมไม่อธิบายลึกลงไปแล้วกันครับ เราเป็นว่าเขาดูที่ค่าที่เรียกว่าค่า subcool เนี่ยครับ ค่า subcool เนี่ยมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มแรกเราชาร์จน้ำยาแอร์มาเนี่ย ปริมาณการชาร์จเนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่า subcool เนี่ยก็จะอยู่ที่ค่าเดิม พอเราชาร์จไปที่ค่าค่าหนึ่งไปเรื่อยๆสักพัก ค่า subcool จะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ พอเราชาร์จไปเพิ่มน้ำยาปริมาณน้ำยาไปอีก ค่า subcool ก็จะเริ่มคงที่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นพอปริมาณเพิ่มขึ้นไปจนถึงถึงค่าหนึ่ง ค่า subcool ก็จะเพิ่มขึ้น เป็นลักษณะกราฟแบบนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ก็คือในกราฟเนี่ย อันนี้ผมเขียนไว้ก่อนว่า subcool ในกราฟเนี่ยที่เราจะดูที่มันเกี่ยวข้องกับการชาร์จน้ำยาแอร์นะครับ เอ่อ ไม่ใช่เฉพาะแค่ค่า subcool ช่างที่ทำงานชาร์จน้ำยาแอร์ทั่วๆไปที่เป็นช่าง service แอร์ตามร้านที่เราไปทำการ service แอร์ต่างๆเนี่ย เกจเนี่ยเขามีให้ดูแค่แค่ค่า high pressure กับ low pressure ฉะนั้นผมจะเขียนค่า high pressure กับ low pressure ในกราฟนี้มาประกอบด้วยนะครับ ซึ่งค่ามันก็จะประมาณอย่างนี้ อันนี้คือด้าน pressure low นะครับ แล้วก็จะมี pressure high ตัวนี้ ความหมายมันคืออะไรล่ะ ไอ้กราฟ subcool อันนี้นะครับ ความหมายเนี่ยผมจะขีดเส้นแบ่งเลยนะครับ ผมจะแบ่งกราฟออกมันจะได้เป็นท่อนๆ จริงๆแล้วมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามช่วง จะเห็นว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ย อันนี้คือช่วงเริ่มต้นนะครับ ช่วงเริ่มต้นของการชาร์จน้ำยาเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อปริมาณน้ำยามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แต่ว่าค่า subcool เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย อ๋อ อันนี้ผมเขียนผิดครับ โทษที อันนี้ไม่ใช่อุณหภูมิครับ อันนี้เป็น pressure เอ่อ pressure ด้วยและอุณหภูมิด้วย คือใน subcool เนี่ยมันจะเป็นอุณหภูมิ แต่ผมเขียนวาดอยู่ในกราฟเดียวกันนะครับ ก็จะเห็นว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยนับปริมาณน้ำยาเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ว่า subcool มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่พอชาร์จไปสักพักหนึ่งเนี่ย กราฟของอุณหภูมิของ subcool เนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นมา สูงขึ้นมานิดนึง ไอ้ตรงที่จุดที่สูงขึ้นมานิดนึงตรงนี้นะครับ จุดที่หนึ่ง จุดตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ตัวฟองนะครับ เริ่มที่จะหาย หลังจากนั้นพอเราชาร์จน้ำยามาเรื่อยๆนะครับ ชาร์จน้ำยามาเรื่อยๆเลย ชาร์จน้ำยามาเรื่อยๆ มาถึงจุดจุดหนึ่ง เข้ามาสู่ช่วงที่เป็น stable นะครับ ค่าเป็น stable ณ จุดตรงนี้เนี่ย จุดตรงนี้เนี่ย เรียกว่าจุดเป็นจุด stable นะครับ ความหมายก็คือเป็นจุดที่น้ำยาพอดีนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยมีการชาร์จน้ำยาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ปริมาณน้ำยาถูกอัดเข้าระบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บริเวณนี้เป็นต้นไปเนี่ย เขาเรียกว่าจุด overcharge ในการออกแบบของระบบแอร์เนี่ย ถามว่าจะใช้จุดไหนเข้ามาเป็นจุดที่เป็นข้อกำหนดในการชาร์จน้ำยาแอร์รถ ก็คือเขาจะใช้บริเวณตรง stable นะครับ แล้วจะใช้ค่าที่อยู่ประมาณกลางๆ แล้วคิดเผื่อให้แล้วว่ามี tolerance ของค่าเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เช่นสมมุติตรงนี้ผมกำหนดว่า ตรงนี้เนี่ยประมาณห้าร้อยกรัม ก็อาจจะบวกมาอีกห้าสิบกรัม หรือว่าลบมาอีกห้าสิบกรัม ก็จะเข้าสู่ช่วงที่หนึ่งหรือว่าช่วงที่สาม under หรือว่า over charge นั่นเอง ในการดีไซน์เขาก็จะใช้ค่าแบบนี้แหละครับ มากำหนดจุดที่ควรจะชาร์จน้ำยาแอร์ว่าจะอยู่ตรงไหน ทีนี้เนี่ยไอ้ subcool เนี่ยมันเป็นค่าที่เป็นค่าคำนวณนะครับ subcool เนี่ยมันเป็นค่าที่คำนวณมาได้จาก pressure ทางด้าน high side นะครับ กับอุณหภูมิของน้ำยาแอร์ ซึ่งอุณหภูมิเนี่ยอยู่ภายในท่อ ตัวแรงดันเนี่ยอาจจะสามารถวัดได้ก็จริง แต่ว่าตัวอุณหภูมิเนี่ยคงจะเป็นเรื่องยากที่จะไปวัดอุณหภูมิภายในท่อน้ำยาแอร์นะครับ ถ้าไม่ใช่เอ่อเป็นพวกศูนย์ test หรือว่าเป็นห้อง test ก็คงจะวัดลำบาก บางคนอาจจะบอกอ้าวก็วัดอุณหภูมิที่แบบผิวท่อก็ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ได้ เพียงแต่ค่ามันก็จะไม่ถูกต้องตาม ตามน้ำยาแอร์ที่มันอยู่ในห้อง เอ้ยไม่ใช่อยู่ในห้อง อยู่ในท่อนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจที่มาที่ไปของจุดการชาร์จน้ำยาที่มันพอดีสำหรับในรถหนึ่งคัน ซึ่งในรถแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีการทำกราฟลักษณะอย่างเงี้ยนะครับทุกๆครั้งเลย ก่อนที่เขาจะกำหนดมาเป็นตัวเลขว่าสเปคคุณน่าต้องห้าร้อยกรัมหรือว่า หนึ่งพัน กรัม รวมถึงค่า tolerance ที่บอกด้วยนะครับว่ารถคันนี้สามารถชาร์จได้กี่กรัมบวกลบกี่กรัม เขาก็จะต้องทำกราฟ หน้าตาแบบเนี้ยขึ้นมาอ้างอิงในทุกๆรุ่นเสมอ ทีนี้มาเข้าสู่ประเด็นที่เกี่ยวข้องนะครับ ดูแค่เกจอย่างเดียว มันสามารถทำได้หรือเปล่า ผมได้รวบรวมข้อมูลของ รถยนต์ อันนี้ผมทำมาให้รู้สึกจะ เจ็ดรุ่นนะครับ เจ็ดรุ่น แล้วมาดูข้อมูลกันนะครับ ก็ pressure ผมมีบอกทั้งที่เป็นหน่วยเมกะปาสคาลแล้วก็หน่วย พี เอส ไอ นะครับ ซึ่ง เกจชาร์จน้ำยาบางตัวเนี่ยก็เป็นหน่วยหน่วยปาสคาลหน่วยเมกะปาสคาลได้ หรือว่าเกจชาร์จส่วนใหญ่หน่วย พี เอส ไอ ซึ่งก็สามารถแปลงกันได้ไปหาสูตรแปลงกันได้นะครับตามอินเทอร์เน็ต แล้วก็ ผมมีกราฟ ที่เป็นกราฟชาร์จน้ำยาของรถรุ่นหนึ่ง เอามาให้ดูประกอบกันด้วยนะครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ยจะพบว่า กราฟที่ผมเขียนให้ดูทางด้านขวาเนี่ย pressure high เนี่ยมันตัวเลขอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ แต่ทำไมตัวตารางด้านซ้ายของผมเนี่ยเอ้ยตัวเลขมันเป็น สองร้อย พี เอส ไอ มันถูก test ขึ้นมาโดยคนละ condition นะครับ ฉะนั้น ค่ามันอาจจะไม่ตรงกัน แต่ก็ไม่เป็นไรผมเอามาให้เป็นตัวอย่าง ในการดูเท่านั้นเองนะครับ ไม่ว่าจะชาร์จด้วย condition ไหน มันก็จะได้กราฟหน้าตาแบบนี้ แต่ว่าจะต้องเป็น condition เดียวกันถึงจะเทียบกันได้เท่านั้นเองครับ คำถามที่เราประเด็นที่เรามีกันอยู่ก็คือให้ใช้ค่า สองร้อย พี เอส ไอ เนี่ย มันสามารถใช้ยึดตามนั้นได้ไหม แล้วมันใช้ได้กับรถทุกๆรุ่นหรือเปล่า ก็ถ้าเราพิจารณาจากตอนนี้นะครับ จากตาราง ข้างบนนี่กับตารางนี้ จะเห็นว่า ใช้ สองร้อย พี เอส ไอ ดูเหมือนจะได้ถูกไหมครับ มีรถที่เกือบจะเป็น สองร้อย เนี่ยก็จะเห็นว่า ก็จะมีเห็นไหมครับ ใกล้เคียงกับ สองร้อย เท่านั้นเลย ก็จะมีเพียงแค่ สองตัวนี้เท่านั้นที่ ที่ไม่ได้ใกล้เคียงกับ สองร้อย ฉะนั้นถามว่าใช้ สองร้อย พี เอส ไอ ได้ไหมเนี่ย ดูจากตารางก็เห็นแล้วว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราลองมาดูกราฟด้านขวา จะพบว่า pressure จากที่ผม ได้สอนไปใน ในหน้าเมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่าถ้าผมแบ่งออกเป็นเป็นช่องครับ เป็นช่วงเป็นช่วง ช่วง stable แล้วกัน ช่วงนี้เป็น over นะครับ ช่วงนี้ under ช่วงนั้น side under แล้วตรงกลางก็คือเป็นช่วง โอเคนะครับ ที่จะใช้พอดี เห็นว่าผมมีการเขียนตัว pressure ไว้ให้แล้วว่าช่วงที่ stable เนี่ย คือจะต้องใช้ร้อยไม่ได้ใช้ก็คือจะได้ค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด พี เอส ไอ ช่วง over เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสาม พี เอส ไอ ส่วนช่วง under เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง พี เอส ไอ เห็นว่ามันต่างกันแค่ ต่างกันแค่ ประมาณ ห้าถึงหก พี เอส ไอ เท่านั้นเองก็ส่งผล ให้ค่าการชาร์จน้ำยาเนี่ยมันผิดไปแล้วนะครับ ฉะนั้นพอย้อนกลับมาดูตารางที่ทางทางด้านซ้ายเนี่ยจะพบว่าถ้ามันไม่ตรงตามสเปคการชาร์จจริงๆเนี่ย มันไม่สามารถที่จะชาร์จได้นะครับ ก็มีนาวเวล่านี่ก็ดูใกล้เคียงนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดก็ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าใช่นะครับ แต่ว่ามันมีแต่ แต่ว่า condition ที่ใช้ในการ ในการชาร์จเนี่ยมันส่งผลกระทบนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะให้ดู ตัวเกจก่อน เกจชาร์จน้ำยาเนี่ยด้าน low ถ้าดูที่ด้าน low เนี่ยจะเห็นว่า เราลาวความละเอียดจะหนึ่ง พี เอส ไอ ใช่ไหมครับหนึ่ง พี เอส ไอ แต่ว่าด้าน high เนี่ยดูได้ช่องละห้า พี เอส ไอ ซึ่งช่องละหนึ่ง พี เอส ไอ ดูได้ละเอียดก็จริง แต่ลองไปดูที่กราฟ pressure low จะเห็นว่าค่าเนี่ยแทบไม่เปลี่ยนเลยนะครับ เป็นเส้นตรงไปหมด การดูเอ่อเกจวัดที่ทางด้าน low ที่บอกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ พี เอส ไอ เนี่ยดูไม่ได้นะครับ อันนี้ดูไม่ได้ จากกราฟจะเห็นแล้วว่าจะช่วง under over หรือว่าช่วง stable เนี่ยค่า low pressure เนี่ยแทบไม่เปลี่ยนเลย ทีนี้มาดูด้าน high pressure นะครับ ด้าน high pressure เนี่ยในช่องหนึ่ง scale เนี่ยก็คือ ห้า พี เอส ไอ ก็ยังดูได้ แต่ว่าการที่จะยึดค่า สองร้อย พี เอส ไอ ในการชาร์จแล้วก็ใช้แบบนี้ทุกๆรุ่นเนี่ย มันทำไม่ได้ถึงแม้ว่าในตารางผมจะมีค่าที่มันใกล้เคียงนะครับ แต่เหตุผลมันก็คือว่าอย่างนี้ครับ ในการชาร์จแอร์รถเนี่ย ค่าที่ได้จากตารางเนี่ยนะครับ มีการ control condition เป็นอย่างดีนะครับ condition ที่ใช้ จากในตารางเนี่ยนะครับ คอนเดนเซอร์เนี่ย อุณหภูมิขาเข้าเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า องศานะครับ บวกลบ ศูนย์จุดสอง ตัว evaporator นะครับ มีการ control อุณหภูมิขาเข้านะครับ ยี่สิบเจ็ด องศา บวกลบ ศูนย์จุดสอง นะครับ ความชื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง คอนเดนเซอร์เนี่ยเมื่อกี้ผมลืมบอกไป มีความเร็ว speed ลมเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า เมตร per sec นะครับ สองจุดห้า เมตร per sec เนี่ย ก็ ประมาณพัดลมเปิด สิบสอง โวลต์ก็ได้ประมาณ สองจุดห้า เมตร per sec นะครับ ประมาณ สอง เมตรถึง สองจุดห้า เมตร per sec ก็แล้วแต่รุ่นก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ รอบคอมเพรสเซอร์ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบนะครับ ก็ประมาณรอบเครื่องเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ ก็คือ ตามที่คลิปส่วนใหญ่แนะนำคือให้เหยียบคันเร่งไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะ แล้วก็ชาร์จแล้วก็ดูน้ำยาแอร์นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย การที่ผมบอกว่าทำไมเราถึงใช้ค่า สองร้อย ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า จะเห็นว่า condition ที่ผมเขียนให้เนี่ย condition ที่ผมเขียนมาทั้งหมดเนี่ยครับ มันเป็น condition ที่ถูกควบคุม ถ้า condition ผิดไปจากนี้ เห็นตรงส่วนที่เป็น อุณหภูมิบวกลบ หรือว่าเปอร์เซ็นต์บวกลบไหมครับ ถ้าผิดไปจากนี้เนี่ย ค่า tolerance ที่ได้เนี่ยมันจะผิดไป แล้วก็อุณหภูมินะครับ pressure high pressure low มันก็จะเปลี่ยนไปตาม condition เหล่านี้นะครับ ฉะนั้น มันเป็นการยากมากในพื้นที่ที่เป็นแบบ open area open air แล้วเราไปชาร์จน้ำยาแอร์ คือชาร์จในร่มก็ได้ก็ได้ค่าหนึ่ง ชาร์จตากแดดก็ได้ค่าหนึ่ง วันนั้นฝนตกฟ้าครึ้มก็ได้ค่าหนึ่ง อากาศหนาวก็ได้ค่าหนึ่งนะครับ ชาร์จอุณหภูมิร้อนๆก็ได้ค่าหนึ่ง ฉะนั้นการที่จะไปยึดตัวเลขว่าต้องชาร์จที่ได้สองร้อยแล้วมันจะพอดีเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากต่อการ control มากๆเลย ข้อแนะนำในการชาร์จน้ำยาแอร์ที่ถูกต้องจริงๆนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำวันนี้เนี่ย เรามีแค่เกจอย่างเดียวทำได้ยังไง เมื่อกี้ผมอธิบายไปแล้วว่าเกจเนี่ย ด้านฝั่ง high เนี่ยมันอ่านได้ ความละเอียดมันอ่านได้ช่องละ ห้า พี เอส ไอ ซึ่งผมบอกว่ามันมันสามารถอ่านได้พออ่านได้อยู่ถูกไหมครับ ให้ทำการจดบันทึกค่าทุกครั้งในการชาร์จนะครับ แล้วก็ ให้หยุดชาร์จเมื่อค่า high pressure มันไม่ขยับ จากหน้าเมื่อกี้เนี่ยผม ผมได้บอกแล้วว่า ไอ้ด้าน low เนี่ยไม่ต้องไปดูหรอก เพราะว่าดูไปก็ไม่รู้มันไม่ค่อยเปลี่ยนเลย แต่ด้าน high นะครับ ผมยกตัวอย่างเวลาทำแล้วกันนะครับ ก็คือเวลาชาร์จน้ำยาแอร์ไปเนี่ยให้เรา เวลาเรายังไม่ได้ติดเครื่องยนต์แล้วเราเปิดให้น้ำยาแอร์มันไหลเข้าไปในระบบเนี่ยนะครับ น้ำยาแอร์มันจะเข้าไปในระบบแค่ประมาณสักสักสี่สิบกรัม หลังจากนั้นเนี่ย ให้เราเปิดเข้าไปเรื่อยๆ สตาร์ทเครื่อง แล้วก็ให้มันดูดน้ำยาเข้าไป สักพักหนึ่ง เราก็ปิด ในขณะที่เข็มเกจเนี่ยมันยังขยับขึ้นเนี่ย เราก็ปิด ปิดสักพักรอจน มันหยุดนิ่ง อาจจะใช้เวลาสักประมาณสิบวินาที หลังจากนั้นเราก็จดเป็นค่าแรกนะครับ ค่าความดันนะครับของ pressure high ให้เราจดเช่นครั้งที่หนึ่ง เราได้ ห้าสิบ พี เอส ไอ เราก็เปิดชาร์จไปเรื่อยปุ๊บครั้งที่สองได้ เจ็ดสิบห้า พี เอส ไอ ครั้งที่สามแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ชาร์จเข้าไปแล้วเราก็หยุดสักพักหนึ่งรอสิบวินาทีรอค่านิ่งแล้วเราก็อ่านค่าครับอาจจะได้ แปดสิบ พี เอส ไอ ครั้งที่สี่เนี่ยอาจจะได้สมมติว่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบแล้ว ครั้งที่ห้าก็ได้หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งที่หกก็ยังคงหนึ่งร้อยหกสิบ ตรงนี้นะครับให้หยุดทำการหยุดนะครับหยุดชาร์จได้เลยแล้วก็ใช้ที่ค่านี้ นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าชาร์จไปเนี่ยในขณะที่กำลังเปิดน้ำยาเข้าไปเนี่ย เอ่อ condition มันไม่นิ่งนะครับก็คือทำตาม process ปกติได้เลยเช่นเหยียบเครื่องยนต์ไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบเปิด blower high เปิดอุณหภูมิต่ำสุดเปิดกระจกลง เอ่อเปิดให้รับลมภายนอกเข้าไปอะไรพวกนี้ครับให้ทำการ fix condition พวกนั้นให้เป็นค่าเหมือนกันทุกค่าแล้วก็เพิ่มแค่ปริมาณน้ำยาชาร์จไปแล้วเราก็จดค่า pressure พอมันไม่ขยับ ก็คือเป็นค่าที่ stable แล้วนั่นเองครับตามที่กราฟที่ผมเคยได้สอนทุกคนไปก็คือกราฟ subcool นะครับก็คือเราไม่ได้ดู subcool แต่ว่าเราดู pressure ได้มันก็จะสามารถ บอกค่า pressure ตรงนี้ได้นะครับช่วง stable เนี่ยได้ ทีนี้ถ้ารถบางรุ่นล่ะมันมี sight glass อันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับ sight glass หน้าตาเป็นแบบทั้งรูปนี้โอ้โหรูปนี้เขาเก่ามากเลย รถสมบูรณ์สมบัติมาก ก็ถ้าตอนที่น้ำยามันไม่พอนะเวลาเราชาร์จไปมันจะเห็นเป็นฟองๆมันจะเป็นแบบเหมือนเหมือนน้ำเดือดจะเป็นผุดปุ๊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 ดออกมานะครับ ชาร์จไปจนถึงจุดจุดหนึ่งปริมาณน้ำยาแอร์เพิ่มขึ้นไปเยอะขึ้นเนี่ยฟองมันจะเริ่มหายหลังจากนั้นเนี่ยให้เรานับจุดตรงนั้นนะครับแล้วชาร์จต่อไปอีกหนึ่งร้อยกรัม หรือว่าแล้วแต่คู่มือบางบางคันรถบางรุ่นเนี่ยอาจจะเขียนว่าให้ชาร์จต่อไปห้าสิบกรัมหรือร้อยกรัมหรือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก็แล้วแต่ แต่ว่าให้ไปเช็คคู่มือหรือตาม tag ที่อยู่ตามหน้าเครื่องมันเขียนบอกไว้ ทีนี้เนี่ย ปัญหาคือ อ้าว แล้วถ้าหนึ่งร้อยกรัม ไม่ผมไม่มีตาชั่งอะครับ ผมทำยังไง ก็ใช้วิธีกลับไปเป็นหัวข้อแรกครับ เนี่ยไม่รู้จะทำยังไง ก็กลับไปเป็นวัด pressure เหมือนเดิมนะครับ ก็ไปดูที่ pressure ก็คือดูจนมันค่ามันนิ่งเหมือนเดิมแล้วเราก็พอ แบบสุดท้ายคือเป็นแบบที่ ดีที่สุดนะครับ มีการระบุไว้ในคู่มือ มีการ เอ่อเขียนติดสติกเกอร์ไว้นะครับ ก็ สติกเกอร์จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่งตัวอย่างสติกเกอร์เนี่ยมาจากมาจากของ Toyota Motor Corporation นะเขาก็จะมีเขียนไว้ว่าให้เติมน้ำยาแอร์ไปที่ สามร้อยห้าสิบ กรัม บวกลบ ห้าสิบ กรัม ว่าไหม ก็อย่างที่ผมได้สอนไปแล้วนะครับ เขาถูกคิดมาแล้วว่าจุด stable ที่เป็นจุดตรงกลาง stable แล้วก็มี tolerance บวกลบเนี่ย มันจะเป็นจุดที่ปลอดภัยสำหรับการชาร์จน้ำยา ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยเราจะต้องชั่งน้ำหนักนะครับแล้วชั่งชั่งถังน้ำยาเลย สำหรับในตัว tag เองเนี่ย มันก็จะมีบอกไว้ว่าปริมาณน้ำยาเป็นเท่าไหร่นะครับอันนี้ R หนึ่ง สาม สี่ เอ น้ำมันคอมที่ใช้นะเป็นชนิด เอ็น ดี Oil แปด นะครับ ให้เติม สามร้อยเจ็ดสิบ บวกลบ ห้าสิบ กรัม จะเห็นว่ามันมีข้อความทางด้านซ้าย เอ้ย ทางด้านขวา บอกมาด้วยว่า ในกรณีที่รถคันนั้นเนี่ยมีตัว sight glass นะครับ ไอตาแมวเนี่ย ก็สามารถใช้ sight glass ได้นะ แต่ว่าสุดท้ายต่อให้ใช้ sight glass เองเขาก็เขียนระบุว่าให้เติมสารความเย็นเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อย กรัม บวกลบ ห้าสิบ กรัม ก็ต้องใช้ตาชั่งอยู่ดี ถูกไหมครับ ก็สุดท้าย วิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องใช้ตาชั่ง ถ้าเป็นบุคคลทั่วๆไปอ่ะ เวลาไปเข้าร้านแอร์ เวลาไปเข้า service แอร์เนี่ย ให้สังเกตให้ดีนะครับ ช่างเวลาชาร์จน้ำยาเนี่ย ผม แนะนำว่าเราเนี่ยไปดูกับเขาดีกว่า แล้วเราก็จดค่าเวลาช่างเขาชาร์จน้ำยา เราสามารถอธิบายด้วยวิธีการที่ผม อธิบายได้นะครับ ว่าวิธีที่ถูกที่ควรเนี่ย คือจะยังไง เหตุผลที่ใช้ค่า สองร้อย พี เอส ไอ กำหนดเลยไม่ได้เนี่ย เพราะว่ารถแต่ละคันก็จุดชาร์จไม่เหมือนกันนะครับ System ระบบ Air Con เนี่ย มันไม่เหมือนกัน เอ่อ ไซส์ของคอมเพรสเซอร์ก็ไม่เท่ากัน คอนเดนเซอร์ evaporator ทุกอย่างไม่เท่ากัน จะให้ชาร์จจุดเดียวกันก็คงเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมครับ condition วันนั้นฝนตกแดดออก อุณหภูมิมีผลต่อการชาร์จหมดเลยนะครับ แรงลม แรงหน้าพัดลม ของคอนเดนเซอร์เองก็มีผลหมดเลย ฉะนั้น จำเป็นตัวเลขในการชาร์จไม่ได้ครับ จะต้องดู เอ่อ จุดที่มัน ค่า pressure ที่มันนิ่งๆ เท่านั้น มีข้อแนะนำติชม นะครับ ก็ สามารถส่งเข้ามาได้ ถ้าเราพอที่จะรู้เรื่องนั้นอธิบายได้เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาหาหัวข้อพูดคุยกันต่อไปนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ